ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเฮือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพนเสม็กบุรพาจารย์วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตานาคาพญามุจลิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 พระภิกษุสามเณร วัดพระธาตุพนมได้ทำกิจวัตร10 ประการครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ศรัทธาสาธุชนทั้งใกล้และไกลมีชาวธาตุพนม เป็นหลักในการประกอบพิธี อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกล ได้มีโอกาสมากราบมาไหว้พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพรได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในแต่ละวันครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่ายากจนเข็ญใจ ด้อยทรัพย์อปัญญาขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในการทุกเมื่อมีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดีจะได้ช่วยปกป้องเชิดชูบูชาวัดวาพระศาสนาพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยพร้อมเพรียงกันด้วยความสามัคคีธรรม เทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ถวายพระภิกษุสามเณร หลังจากบิณฑบาตกลับขึ้นมา สามเณรนี่เป็นวาระ มื้อนี้นะเสิร์ฟอาหารซอยกันเด้อ วาระ ญาติโยมกำลังจัดภัตตาหารอยู่ ก่อนจะฉันข้าว ทุกเช้านะครับ อาจารย์ครูก็ให้นโยบายมา ให้พระเณรเฮา ครับมานั่ง ให้ครับนั่งข้างหน้านะ นั่งข้างหน้าใกล้ๆเก้าอี้อาจารย์ครูเลยนะครับ มานั่งให้พรอยู่ที่ มานั่งให้พรอยู่ที่ทั้งพระภิกษุสามเณร หลังจากให้พรแล้วไปนั่งอยู่เก้าอี้ ฉันภัตตาหารนะครับ นะ ญาติโยมกรวดน้ำรับพรเด้อ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายัญจะโข ทักขิณาทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต นะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัง อนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสะนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปะนายะ วิหิงสุปะระติยา พรัหมะจะริยานุคคหายะ เอเต ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสามิ ยาตรา จะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ นิมนต์พิจารณาฉันครับ